สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจับเลข channel นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปเด่นบนนะคะ เน้น 10 กับหน่วยนะคะ ก่อนจะมาดูนะคะ มาดูคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนนะคะ การคำนวณนี้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์ เป็นแค่การคาดการณ์ตัวเลขเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ การคำนวณอาจมีถูกมีผิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเสี่ยงโชคจากช่องจับเลข channel นะคะ เอามาดูเด่นบนนะคะ เน้น 10 หน่วยเนาะ สูตรนี้มันตรงกับหลักหน่วยนะคะ แอดว่าแอดก็เลยเอามานำเสนอนะคะ สูตรนี้ใช้หลักแสนคูณด้วย 2 บวกหมื่นคูณ 2 บวกหน่วยบน บวก 10 ล่าง แล้วก็บวก 10 หน้าครั้งที่ 2 ร้อยท้ายครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 แล้วก็บวก 3 คงที่นะคะ 4 บวก 6 ได้ 10 บวกอีก 8 เป็น 18 18 บวก 1 เป็น 19 บวกอีก 3 เป็น 22 นะคะ 2 3 ออก 593 เข้าที่เลข 3 นะคะ หลักหน่วยเนาะ ก็ถูกเป็นงวดแรกนะคะ เอามาดูงวดที่ 2 นะคะ งวดที่ 2 6 บวก 3 บวก 4 ได้ 13 15 15 19 22 เดี๋ยวนะคะ ได้ 9 13 15 15 บวก 6 เป็น 19 19 16 19 29 ก็เป็น 90 ออก 504 นะคะ เข้าที่หลัก 10 เนาะ อ่ะ ทีนี้สูตรที่ 3 บวกกันได้ 2 3 นะคะ ออก 503 เข้าที่เลข 3 หลักหน่วยเนาะ เอามาดูนะคะ สูตรที่ 4 งวดที่ 4 4 บวก 8 บวก 6 ได้ 14 14 บวก 3 ได้ 17 17 บวก 3 ได้ 25 25 29 29 36 32 36 42 45 นะคะ ก็ได้ 5 6 ออกที่ 366 เข้าที่เลข 6 นะคะ หลักหน่วย สูตรนี้มา 10 กับหน่วยเนาะ เอามาดูงวดที่ 5 นะคะ งวดที่ 5 บวกกันได้ 1 กับ 2 ออก 041 เข้าที่เลข 1 นะคะ อันนี้ถูกเป็นงวดที่ 5 เนาะ เอามาดูงวดที่ 6 นะคะ งวดที่ 6 บวกกันได้ 6 กับ 7 ออก 8 6 7 เข้าที่ 6 กับ 7 นะคะ เพราะเข้าหลัก 10 หลักหน่วยเนาะ เน้นที่หลัก 10 หลักหน่วย มาดูงวดที่ 7 นะคะ งวดที่ 7 สูตรบวกกันได้ 5 กับ 6 ออก 606 เข้าที่เลข 6 หลักหน่วยนะคะ ถูกเป็นงวดที่ 7 เนาะ เอามาดูงวดที่ 8 นะคะ งวดที่ 8 บวกกันได้ 5 กับ 6 นะคะ ออก 662 เข้าที่เลข 6 หลัก 10 นะคะ หน่วย 10 หน่วย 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 แล้วก็มา 10 แล้วก็มาหน่วย แล้วก็มา 10 อีกนะคะ ส่วนใหญ่จะมาหลักหน่วยนะคะ เอามาดูงวดที่ 9 นะคะ งวดที่ 9 บวกกันได้ 4 กับ 5 เนาะ ก็เข้าที่เลข 5 หลักหน่วยนะคะ ออก 665 เนาะ มาดูงวดที่ 10 นะคะ งวดที่ 10 บวกกันได้ 6 กับ 7 ออก 962 เข้าที่เลข 6 หลัก 10 นะคะ เอามาดูงวดที่ 11 นะคะ งวดที่ 11 บวกกันได้ 4 กับ 5 4 กับ 5 ออก 044 มันมาเบิ้ลนะคะ เข้าที่เลข 4 เนาะ หลัก 10 หลักหน่วย เอามาดูงวดที่ 12 นะคะ 12 บวกกันได้ 2 กับ 3 เข้าที่เลข 2 นะคะ หลัก 10 เนาะ เอามาดูงวดที่ 13 นะคะ งวดที่ 13 บวกกันได้ 3 กับ 4 ออกที่ 843 เข้าที่หลัก 10 กับหลักหน่วยเลยนะคะ มาดูงวดที่ 14 นะคะ งวดที่ 14 2 บวก 2 ได้ 4 4 บวก 3 ได้ 7 7 บวก 6 ได้ 13 13 บวก 6 ได้ 19 19 บวก 3 ได้ 22 ก็ 2 3 ออก 863 เข้าที่เลข 3 หลักหน่วยนะคะ เอามาดูงวดที่จะถึงนี้นะคะ ส่วนสูตรก็อยู่ตรงนี้นะคะ ใช้หลักแสนคูณด้วย2แสนคูณ2ได้0 9 2 18ใช้หลักหมื่นคูณกันด้วย2นะคะก็ได้8เนาะ8ก็ใส่ตรงนี้นะคะ แล้วก็บวกหน่วยบนหน่วยบนก็คือเลข3 10ล่างก็คือเลข2ตรงนี้นะคะ แล้วก็10หน้าครั้งที่2คูณด้วย2ก็ได้8เนาะตรงนี้ร้อยท้ายครั้งที่1ก็คือเลข8แล้วก็ร้อยท้ายครั้งที่2นะคะก็คือเลข3บวก3คงที่ ก็บวกกันก็จะได้5กับ6นะคะ ทีนี้ คลิปที่แล้วนะคะแอดสรุปหลักหน่วยให้เนาะเป็นเลข5นะคะแอดว่างวดนี้อาจจะมา เลข5นะคะหลักหน่วยเนาะ ส่วนหลัก6นี่เลข6นี่อยู่ในหลัก10นะคะแต่ไม่เด่น อ่ะ ที่แอดเน้นให้2ชุดนะคะ แอดก็จะเน้นให้เลยนะคะก็คือตัวนี้ ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะคะ งวดนี้7ก็เด่นนะคะ8ก็เด่นแต่รองจาก7อีกทีนึง แต่ถ้าใครเห็นว่าชุดมันน้อยก็ซื้อไปเลยนะคะและอีกตัวหนึ่งที่แอดแนะนำนะคะ คือ1 7 5แล้วก็1 8 5นะคะ175ก็สวยนะคะงวดนี้ ถ้าหลักร้อยมันมาเลขคี่ก็จะเป็น9กับ1ถ้ามาเลข0ถ้ามาเลขคู่ก็เป็นเลข0นะคะ ส่วนเน้นเลยก็คือ75นะคะงวดนี้ เดี๋ยวแอดจะหา อย่างที่บอกว่า เด่นบนนะคะเน้น10หน่วยมันมี6 7 8แต่มันเด่นมากที่สุดก็คือเลข7นะคะ อันนี้คือชุดคลิปที่แล้วที่แอดสรุปให้เนาะของหน่วยล่างนะคะ อ่ะ ไม่รู้มาไม่มาแอดขอติ๊กเป็นเลข5ก่อนนะคะ อันนี้เลข6ก็มีส่วนนะคะเลข6ก็มีเนาะตรงนี้เนาะสูตรนี้นะคะ อันนี้หน่วยบนสูตรแรก ถ้าหน่วยบนสูตรแรกมันจะเป็น เดี๋ยวแอดหาให้ดู หน่วยบนคลิปแรกนะคะ มันได้4 5 6เนาะ ก็คือตัวนี้นะคะ4 5 6อันนี้17งวดหลุดไป2งวดนะคะ เห็นไหม อันนี้คือคลิปที่2ของหน่วยบน ค่าตรงกันก็คือเลข5ถ้าเน้นก็คือเน้นเลข7เนี่ยแหละค่ะ งวดนี้2ตัวนะคะ10หน่วยมันคี่กับคี่ ส่วนล่างมันคู่กับคู่นะคะ เดี๋ยวแอดจะไปทำล่างอีกทีนึงเนาะ เดี๋ยวขอให้บนให้เสร็จก่อนนะคะ เดี๋ยวบนมันมีอีกหลายคลิปนะคะ ทั้งเด่นบนแล้วก็สูตรหลักสิบอ่ะ เดี๋ยวแอดจะย่อคลิปไอสูตรนี้ให้นะคะแอดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ จากช่องจับเลข channel นะคะ สวัสดีค่ะ